สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกแล้วกับเสียงต่อไปหลังจากอะอาอีอีอึอือต่อมาก็คืออุค่ะ สระอุหรือสระอูในภาษาดัตช์ไม่มีความแตกต่าง เพียงแต่ว่ามันจะมีเทคนิคอยู่ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้เสียงตัวสะกดเป็นเสียงหนักหรือแม่กกกบกดนะคะ เวลาเราออกเสียงมันจะสั้นเองโดยอัตโนมัติเนื่องจากตัวสะกดของมันนั่นแหละค่ะทำให้คำนั้นกลายเป็นคำที่สั้นลงมาลองดูเลยคำแรกเลยค่ะ boek boek soep soep voet voet oester oester moe moe เอ๊ะคำนี้เขียนเอง ไม่กล้าออกเสียงเอง hoer hoer ต่อมาแล้วนี่ค่ะ doen doen bloem bloem gevoel gevoel boer boer poes poes moeder moeder ค่ะ หลังจากที่ลองดูแล้วใช่ไหมคะคำที่เป็นคำเปิดไม่มีตัวสะกดเสียงมันจะยาวกว่าเองโดยอัตโนมัติ แต่คำที่มีตัวสะกดที่เป็นเสียงแม่กกกดกบก็จะรู้สึกได้ว่ามันสั้นลง ทีนี้มาดูคำที่ลงท้ายด้วยตัว r เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อไรก็ตามที่ตัว r ไปลงท้ายคำเสียงจะมี r ตามมา และตัวมันจะช่วยทำให้เสียงยาวขึ้น มีการลากเสียง ลองฟังจากคำว่า boer boer ไม่เหมือนกับสระอึนะคะ สระอึสระอือนั้นจะอ่านว่า boer boer อันนี้เป็น boer นี่แหละค่ะคือสระอูอูของภาษาดัตช์ค่ะ